ท่านผู้ชมคะยังอยู่ในเรื่องของการแพทย์ค่ะ Sky Doctor นะคะสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศ Sky Doctor จันทบุรีได้ออกรับผู้ป่วยที่มีอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันในพื้นที่เกาะช้าง รับตัวมารักษาอย่างเร่งด่วนนะคะที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีโดยเฮลิคอปเตอร์กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้รับการประสานจากทางศูนย์สั่งการจังหวัดตราดเพื่อขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง EC 645 T2 เพื่อที่จะรับผู้ป่วยหญิงไทยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศจากโรงพยาบาลเกาะช้างมายังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ เนื่องจากว่าผู้ป่วยนะคะอายุ 69 ปีมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องได้รับการรักษาโดยการสวนหัวใจเร่งด่วนภายใน 120 นาทีค่ะ โดยทั้งนี้แพทย์หญิงพัชรพรพิทักษ์ชาติวงศ์เป็นแพทย์อำนวยการขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรับทราบพร้อมทั้งอนุมัติการบินจากโรงแรมสยามรอยัลวิวเกาะช้างทีมแพทย์ฉุกเฉินนั้นเดินทางมาถึงโรงพยาบาลเกาะช้างในช่วงเวลา 13:38 นาทีค่ะจากนั้นรับตัวผู้ป่วยและฮอยกตัวขึ้นนะคะเวลา 13:59 นาทีเดินทางมายังสนามจอดเฮลิคอปเตอร์ค่ายตากสินในช่วงเวลา 14:25 นาที ดังนั้นโดยรวมแล้วค่ะการทำงานของ Sky Doctor นะคะใช้เวลาเพียง 47 นาทีเท่านั้นเองค่ะ โดยทั้งนี้พลเรือตรีธีรเกียรติทองอารามรองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดท่านมารอรับนะคะพร้อมกับประสานรถพยาบาลและรถตำรวจในการนำผู้ป่วยส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ซึ่งจากการร่วมประสานงานในครั้งนี้ก็ทำให้สามารถนำส่งตัวผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยและปลอดภัยค่ะ